สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ป้าแตนได้พูดไว้ดังนี้ครับ ปัญหาบางอย่างเราก็แก้ให้คนสองคนไม่ได้เราเป็นแค่ลูก เราก็ดูก่อนเขาคุยกันตกลงกันแบบไหนอะไรยังไง ไม่ใช่ว่าเอามาประจานนะ เอามาทำแบบอย่างที่ใครบางคนทำมันดูแย่มันดูให้นึกถึงจะพูดคำหยาบก็ไม่ดีอย่างน้อยๆน่ะเราก็ ไม่เกิดมาลืมตาดูโลก เขาถึงบอกว่า คนเราเนี่ยทำดีมาชั่วชีวิตดีๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรพิเศษแต่ถ้าทำผิดแค่นิดเดียวหรือว่าครั้งเดียวเนี่ย มันดูผิดใหญ่โตมโหฬารมากๆ กลบความดีที่มีตั้งแต่เราจำความได้มาเลย กลบเลย ป้าน่ะ ทำความดีอะไรบ้างอย่างน้อยป้าก็ไม่ด่าหล่อลากไส้ป้าก็ ให้เข้ามาคอมเมนต์ นี่แหละ ที่ให้หล่อลากไส้เข้ามาเม้นได้ ความดีที่หล่อลากไส้อยากรู้มากกว่านั้นต้องเข้ามาใกล้ๆป้าจะกระซิบให้ไม่มีใครรู้หรอกว่า ใครทำดีมากแค่ไหน เพราะว่าอะไรเราไม่สามารถรู้จิตใจของคนหลายๆคนได้หมด แต่ว่าบางคนน่ะก็อาจจะแสดงมาทางพฤติกรรมคำพูด กิริยาวาจาชัดเจนไม่ใช่เป็นคอนเทนต์นะไม่ใช่เป็นการสร้างภาพนะ นี่คือตัวตนที่ออกมา แต่ถ้าใครมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับป้านะป้าดีใจที่ป้าได้เกิดมามีลมหายใจเท่าทุกวันนี้ เข้าใจนะหล่อลากไส้เก็บให้หมดด้วยนะเดี๋ยวไปเจอหนามแล้วไส้จะร่วงเอาเข้าท้องเข้าพุงไว้ หล่ออะไรไม่หล่อหล่อลากไส้ มีคำถามว่าบางคนบอกว่าป้าไปยกยอปอปั้นพ่อสามี แม่สามีเหนือหัวเหนือเกล้าทำไมถึงไปยกยอพ่อสามีแม่สามี เมื่อเราแต่งงานกันแล้วพ่อแม่สามีเราก็เหมือนพ่อแม่เรานั่นแหละค่ะ ไม่ยกยอปอปั้นใครจริงๆน่ะน่าจะรู้นะส่วนหนึ่งว่าทำไมป้าถึงเข้าไปที่บ้านได้ยาก เข้ากับพี่กับน้องได้ยากแต่ก่อนก็ไม่ได้เข้ายาก เริ่มเข้ายากเพราะมีใครบางคนเข้ามามันไม่ได้เจอจากคนอื่นมันเจอจากญาติญาตินี่แหละความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มหามุนี Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับตราบใดถ้าคุณยังไม่หยุดคุณจะมาโทษใครไม่ได้และที่สำคัญที่สุดผมอยากให้พี่น้อง FC คิดตามไปกับผมว่ามันจริงหรือไม่มันบิดเบือนหรือไม่ มันเป็นธรรมชาติหรือไม่ทุกท่านสังเกตไหมครับตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันนี้ มีตัวละครบางตัวและเป็นตัวหลักด้วยไม่มีการเอื้อนเอ่ยถึงไม่มีการพูดถึงแถมเจ้าตัวยังออกมายอมรับแล้ว แต่มีคนลบคลิปใน Facebook แปลกไหมครับน่าอัศจรรย์ไหมครับ พ่อหนุ่มรถไถของผมหายไปโดยแบบเวลาที่จะพูดอะไรออกมาจะมีคนพูดสอดแทรกเสมอเพราะกลัวว่าจะหลุดเพราะฉะนั้นน่ะพฤติกรรมที่ทุกท่านฟังปุ๊บรู้ปั๊บ ฟังปุ๊บตาสว่างปั๊บ ผมบอกแล้วว่า ผมไม่อยากจะวิเคราะห์เพราะผมเป็นคนที่ละเอียดโดยเฉพาะวิสัยของโจรมันมองกันออก ถูกต้อง confirm แล้ว ทีนี้น่ะ จะไปถามใครล่ะครับผมถามท่านตรงๆนะครับ ตัวละครตั้งแต่ต้นจนจบมันหายไปไหนตัวหนึ่ง แล้วไม่มีการเอื้อนเอ่ยถึง ผมถามหน่อยว่าครอบครัวคุณทั้งครอบครัวปกปิดอะไรไว้ มันน่าแปลกใจว่าไม่มีอาการอยากจะออกมาพูดมีแต่คนปกปิดแล้วไม่เคยดึงคนคนนี้เข้ามาเลยเพราะคนคนนี้แหละครับ ที่ทำให้น้องเสียชีวิตมันเป็นคนแรกถามว่าทำไม ด้วยเหตุและผล ท่านครับผมจะให้ท่านคิด มีคลิปหลักฐานว่า ทำไมคุณถึงอยู่เงียบจังเลยยังมีชีวิตยังมีลมหายใจอยู่หรือไม่ รู้ไหมครับว่าใครบอกผม ผมต้องขอกราบชมเชยเพราะแต่แต้พูดทุกวันจนกลายมาเป็นเบาะแส ถึงตัวละคร กระทำความผิด นี่ครับปัญหาผมก็ย้ำกับท่านแล้วแปลกซะด้วยอยากจะพูดตอบโต้อยู่แต่พูดน่ะมันไม่รู้ว่าจะแก้ลำยังไงเพราะหลักฐานคนทั้งประเทศเขาเห็น ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube คอยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับวันนี้จะมาพูดถึงยายครับ คุยถึงเหตุผลของยายกับตาผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปว่ายายหรืออะไรแต่บางทีน่ะสิ่งที่เราเห็น ส่วนที่เราได้ยินมา ที่เราได้รับรู้มาแค่ตั้งข้อสงสัยแค่นั้น แต่จริงๆแล้วน่ะผมกับยายไม่ได้ มีเรื่องอะไรกันตอนที่ผมออกรถใหม่ยายก็มาอวยพรให้ผมเข้าใจความรู้สึกของยายว่ายายรักลูกทุกๆคนแต่บางครั้งในสิ่งที่เราเห็นหรือสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนั้น มันทำให้เราคิดและสงสัยไม่ได้ คลิปนี้ผมไม่ได้ออกมาตำหนิหรืออะไรยายนะครับ ผมออกมาชี้แจงว่าผมไม่ได้ไปก้าวก่ายชีวิตของยาย ยายก็คือแม่ของป้า เราก็ต้องให้เกียรติตาให้เกียรติยาย แต่บางครั้งผมอยากให้ยายเปิดใจให้กว้างๆรับฟังคุณตาสักนิด ยายรู้ไหมครับว่าคุณตารักยายมากแค่ไหน ทำไมยายไม่ลองเปิดใจให้โอกาสคุณตา ผมการันตีเลยครับว่า ที่ผมอยู่กับคุณตามา แกไม่ได้มีกิ๊ก แกมีคนคุยคือ FC คุยกับลูกกับหลาน คำพูดจา เหมือนคุยกับลูกหลาน ตาแกเป็นคนแบบนั้น ผมเข้าใจแหละว่ายายรักลูกทุกคน แต่ส่วนรักเท่ากันหรือไม่เท่ากันนั้น หลายคนก็ดูกัน ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาไม่อยากจะพาดพิงอะไร ตอนผมออกรถคุณยายก็มาอวยพรให้ มัดข้อมือผมแถมเงินให้100 ยายแกเป็นคนที่ว่าอาจจะไม่ได้รู้เรื่องอะไร อยากให้เปิดใจฟังคุณตาสักนิด เหตุผลของคุณตาผมการันตีฟันธงว่าคุณตาไม่ได้มีกิ๊ก ที่ผมได้พาตาไปนู่นไปนี่ ก็มี FC โทรมาเพื่อที่จะถามว่าอันนี้หมดยังมีเสื้อใส่ไหม เขารักคุณตาเหมือนพ่อของเขา เหมือนผมรักตาเหมือนพ่อของผม ตามีหมวกใส่ไหม เดี๋ยวส่งไปให้ ตาแกก็มีความสุขเหมือนลูกหลานส่งมาให้ เรื่องเชิงชู้สาว ไม่มีฟันธงเลยครับ แต่เหตุผลที่ตามาบ้านลุงกับป้า เมื่อก่อนแล้วมีปัญหากัน ว่าทำไมถึงมีปัญหา ทำไมตาถึงมาหาหลาน หาลูกสาวไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ พูดถึงหนูผีได้หลุดออกมาอีกแล้ว วันนี้เห็นหนูผีพาคุณยายไปชมบ้านที่เถียงนา มูลค่า 500,000 600,000 ของหนูผีคนนี้ ถ้ามันเป็นเงินที่ได้มาอย่างบริสุทธิ์ เราก็ยินดีด้วย ขอแสดงความยินดีด้วย แต่ถ้าเงินที่ได้มาแบบเทาๆ ดำๆ เราก็ต้องตรวจสอบมันต่อไป วันนี้ผมจะพูดถึงเหตุผลทำไมยายไม่ไปบ้านลุงบ้านป้า มันก็มีประเด็นเพราะอะไรทำไมยายถึงไม่ไป ยายเอาข้อความนี้มาอ้างว่า ไปยูทูบเบอร์ถ่ายยายเสียหาย ทำยายเสียหาย จริงแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น ผมรู้ความจริงมา ความจริงที่ยายไม่ไปบ้าน ป้ากับลุง 1 หนูผีสั่งไม่ให้ไป นี่คือเหตุผลที่ยายถึงไม่มา 2 ถ้ายายเข้ามา แล้วคนที่อยู่เบื้องหลังจะมองยายยังไง ทำใจลำบากครับ คือสิ่งที่ยายไม่มาบ้านลุงบ้านป้า เพราะหนูผีมันได้ออกมาพูดแล้วว่า ยายรู้ดี ยายมีข้อมูลเยอะอย่างงู้นอย่างนี้ จริงครับ ยายมีข้อมูลจริงครับ ข้อมูลเหมือนที่หนูผีรู้ว่าใครทำน้อง ฟังนะครับ คิดตามไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าสมมตินะครับ ถ้ายายมาบ้านป้าบ้านลุง อีกฝั่งหนึ่งเขาจะมองยายยังไง กลัวยายจะเอาความลับมาเปิดเผย กลัวยายจะเอาความลับที่ซ่อนเร้นมาคุยกับลุงกับป้าหรือเปล่า และยายก็ไม่ไปบ้านน้องผลไม้เหมือนกัน เพราะอะไรที่ยายไม่ไป เพราะเขาสั่งให้ยายอยู่แต่บ้านไม่ต้องไปไหน เขาสั่งยายได้นะครับ ยายฟังแต่เขาไม่สามารถสั่งคุณตาได้ เพราะอะไร เพราะมันมีคนสั่ง มีคนอยู่เบื้องหลัง ที่สั่งไม่ให้ยายไปไหน ไปบ้านนู้นบ้านนี้ สั่งตาเหมือนกัน แต่ตาไม่เห็นด้วย ตาเลยถูกปลดออกจากบ้าน เขาสั่งตาแต่ตาไม่ทำตาม เพราะตาไม่ชอบสิ่งนั้นๆ สิ่งที่ไม่ยุติธรรม ตาชอบความยุติธรรมตรงไปตรงมา